มิกซ์เฉลิมศรีชาวเล่าความจริงเกี่ยวกับวีรกรรมแฟนเก่าที่กล่าวว่าเขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกับเพื่อนในแก๊งแต่กลับไปพูลวิลล่าโดยจองไว้สองหลังหลังหนึ่งให้เพื่อนอีกหลังให้อีกคนแบบให้อยู่ใกล้ๆเพื่อเดินข้ามไปหาได้ง่าย มิกบอกว่าที่ตนรู้เพราะเจอเจลหล่อลื่นกับถุงในกระเป๋าที่แพ็คไปพูลวิลล่าทั้งที่บอกจะไปกับเพื่อนเรื่องนี้เลยกลายเป็นฟางเส้นสำคัญที่ทำให้เลิกกัน มิกยังบอกว่าตนไม่ยึดติดเรื่อง Open Relationship เพราะมีการตกลงกันชัดเจนแต่สิ่งที่เลยเส้นคือเอาของส่วนตัวของมิกไปให้คนอื่นใช้คือไม่ใช่ของหายแต่เอาไปให้คนอื่นใช้มันไม่โอเค และเมื่อขอของคืนเพื่อจะใส่ไปงานก็เงียบไม่คืนแถมอีกฝั่งยังมีสตอรี่เหมือนเยาะเย้ยประหนึ่งอวดว่าได้ของของเฉลิมศรีอีกด้วย ช่วงที่คบกันก็ยังมีข้อความชวนสยิวแบบตอนเล่นมือถือเครื่องเดียวกันมีข้อความเด้งจากแอปหนึ่ง มิกเผลอปัดไปโดนเปิดอ่านกลายเป็นข้อความแนวชวนเชิญเอวเล็ก หอม ผอมบางๆฝ่ายชายแก้ต่างว่าเพื่อนส่งมาเล่นๆหรือดาราที่ชอบถอดแล้วส่งมาแต่มิกบอกว่าไม่โอเคและเมื่อขอดูให้ชัดว่าใครส่งก็ถูกบ่ายเบี่ยง